Ferrero Rocher นะครับเป็นหนึ่งในขนมที่มีความลับในการทำที่ถูกเก็บรักษาอย่างแน่นหนามากที่สุดในโลกแห่งอาหาร ถูกคิดค้นขึ้นมากว่าศตวรรษแล้วนะครับ และสูตรที่เป็นที่รักนี้ยังคงอยู่ในมือของครอบครัวเดียวกันถึง สี่ รุ่นติดต่อกัน การประสบความสำเร็จอันน่าทึ่งที่เราเห็นได้วันนี้ ต้องยกเครดิตให้กับนักวิสัยทัศน์ชาวอิตาลีที่ได้เปลี่ยนเบเกอรี่เล็กๆของพ่อ ให้กลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าหลายพันล้าน และกลายเป็นชื่อที่โดดเด่นในโลกของช็อกโกแลต Ferrero Rocher นะครับ เปิดตัวเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นหนึ่งในแบรนด์ขนมภายใต้ Ferrero Group ที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่หก บริษัทขนมที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก แต่นี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับ เพราะที่จริงแล้วตำนานของ Ferrero ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสาม หลังจากผู้ก่อตั้งอย่าง ปีเอโตร เฟอเรโร ปลดประจำการจากกองทัพในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วออกมาเปิดร้านขนมที่เมืองดองกิลานีนะครับ หลังจากทำธุรกิจร้านขนมมาสักระยะหนึ่งนะครับ จนในปี หนึ่งเก้าสามแปด เขาตัดสินใจพาภรรยาและลูกชายมิเคล ย้ายไปอยู่ที่ประเทศแถบแอฟริกาตะวันออก เพื่อทำขนมบิสกิตขายให้กับกองทัพอิตาลีที่อยู่ที่นั่นในตอนนั้น แต่ขายไม่ดีนัก ทำให้เขาตัดสินใจย้ายไปเปิดร้านขนมใหม่ในเมืองอัลบา แถบแอฟริกาตะวันออกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งที่นี่นะครับเขาได้ทำตามคำแนะนำของน้องชาย จิโอวานนี่ เฟอเรโร ให้ทำขนมราคาถูกเพื่อให้ทุกคนสามารถซื้อได้ เพราะวัตถุดิบในช่วงสงครามโลกนะครับหายากโดยเฉพาะช็อกโกแลต และร่วมกันพัฒนาคิดค้นสูตรใหม่ โดยมีส่วนผสมของกากน้ำตาล น้ำมันเฮเซลนัท เนยมะพร้าว และโกโก้เพียงเล็กน้อย พร้อมกับตั้งชื่อว่าเกียนดูจอต เมื่อวางขายนะครับ ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมาก จากนั้นนะครับเขากับน้องชายก็ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทเฟอเรโรในปี หนึ่งเก้าสี่หก หลังจากธุรกิจนะครับขยับขยายขึ้นเรื่อยๆ และดำเนินมาเพียง สอง ปี เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เมื่อปีเอโตร เฟอเรโรได้เสียชีวิตลงเนื่องจากหัวใจวาย ทำให้น้องชายของเขานะครับต้องทำธุรกิจด้วยตัวเอง โดย จิโอวานนี่ เฟอเรโรนะครับก็ได้ปรับสูตรขนมมาอีกครั้ง จากเดิมที่มีลักษณะเป็นแท่ง ได้ปรับให้มีความเหนียวข้นแล้วบรรจุลงขวด เพื่อเป็นอีกทางเลือกสำหรับให้ลูกค้านำไปทาขนมปัง หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ครอบครัวเฟอเรโรก็ต้องพบกับเรื่องน่าเศร้าอีกครั้ง เมื่อ จิโอวานนี่ เฟอเรโรนะครับได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาเนื่องจากหัวใจวายเหมือนกับพี่ชายของเขา ทำให้ธุรกิจเฟอเรโรนะครับถูกส่งต่อมาให้มิเคเร่ เฟอเรโร ลูกชายของปีเอโตร เฟอเรโร เป็นผู้ดูแลบริษัทต่อในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หลังจากมิเคเล่ เฟอเรโรนะครับเข้ามาดูแลธุรกิจเขาได้สานต่อเจตนารมณ์ของพ่อ รุกตลาดเยอรมนี เปลี่ยนโรงงานผลิตขีปนาวุธของนาซีนะครับให้เป็นโรงงานผลิตขนมช็อกโกแลตสอดไส้เชอร์รี่แช่เหล้าชื่อมงเชอรี่ ซึ่งผลตอบรับดีมาก และกลายเป็นสินค้าขายดีของบริษัท ความสำเร็จในครั้งนี้นะครับทำให้เขาสามารถขยายธุรกิจไปยังตลาดยุโรปในหลาย ๆ ประเทศได้สำเร็จ ก่อนจะขยายต่อไปยังทวีปอเมริกาและเอเชีย เมื่อสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับดีขึ้นเศรษฐกิจฟื้นตัว ผู้คนเริ่มกลับมาใช้จ่ายอีกครั้ง เขาได้ทำการพัฒนาสูตรนะครับซูเปอร์ครีมให้พรีเมียมยิ่งขึ้น เลือกใช้วัตถุที่ดีขึ้น พร้อมกับปรับราคาให้สูงขึ้น และเปลี่ยนชื่อเป็น Nutella ช็อกโกแลตเฮเซลนัทนะครับสำหรับทาขนมปังที่หลายคนชื่นชอบ นอกจากจะขยายไปต่างประเทศแล้วนะครับ Ferrero ยังผลิตสินค้าอย่าง Kinder ในปี หนึ่งเก้าหกแปด และ Tic Tac ในปี หนึ่งเก้ หกเก้า ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็กำลังสงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่กันแน่ที่ Ferrero Rocher ได้ถือต้นกำเนิดขึ้นนะครับ ต้องขอเท้าความยาวสักนิดนะครับ เพราะเชื่อว่าเรื่องที่คุณจะได้ฟังนี้มีน้อยคนนักที่จะรู้ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่ามิเคเล่ เฟอเรโรเป็นคนที่เคร่งศาสนา และศรัทธาต่อพระแม่มารีมาก จึงพยายามเอาชื่อพระแม่มารีนะครับมาใส่ไว้ในสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อยกย่องให้เกียรติท่าน และคำว่า Ferrero Rocher นะครับเกี่ยวกับพระแม่มารีอย่างไรคำตอบก็คือนะครับคำว่า Rocher เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หนึ่งนะครับของพระแม่มารี อย่างเหตุการณ์พระแม่ประจักษ์นะครับที่เมืองรูสซึ่งเป็นหนึ่งในการประจักษ์ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะครับทั้งในด้านความเชื่อสังคมและวงการศิลปะสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับถ้าย่อง่ายๆก็คือมันคือเหตุการณ์ที่พระแม่มารีปรากฏกายให้มนุษย์เห็นในถ้ำนะครับในปี หนึ่งแปดห้าแปด ที่เมืองลูสทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส และถ้ำนี้นะครับถูกตั้งชื่อว่าถ้ำมัสบิลหรือในภาษาฝรั่งเศสนะครับเรียกว่า Rocher de Massabielle ใช่แล้วครับคำว่า Rocher แปลว่าหินในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งชื่อนี้นะครับก็ถูกนำมาตั้งชื่อเป็น Ferrero Rocher เนื่องจากพื้นผิวของช็อกโกแลตยี่ห้อนี้นะครับจะขรุขระเป็นเหลี่ยม เป็นมุมเหมือนผิวของถ้ำ ถ้าจะบอกว่าความสำเร็จของ Ferrero Group ส่วนใหญ่มาจากความสามารถของมิเคเล่ เฟอเรโรก็คงไม่ผิดนะครับ เพราะตลอดช่วงเวลาที่เขาบริหารงาน บริษัทได้ขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง ทั้งการพัฒนาสูตรซุปเปอร์ครีมนะครับให้เข้มข้นขึ้นและวางจำหน่ายใหม่ในชื่อของ Nutella รวมถึงการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งกลายเป็นที่นิยมในระดับโลกมากมาย จนทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ Ferrero Group สามารถทำรายได้มากกว่าพันล้านเหรียญ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ มิเคเล่ขอลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ และส่งต่ออำนาจให้ลูกชายทั้งสองคนบริหารงานคือ ปิเอโตร และ จิโอวานนี่ ซึ่งชื่อเดียวกับปู่ทั้งคู่ จนในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับตระกูลนี้อีกครั้ง เมื่อปิเอโตรนะครับได้เสียชีวิตลงเนื่องจากอุบัติเหตุทำให้ จิโอวานนี่นะครับขึ้นมารับตำแหน่งเป็น ซี อี โอ และผู้บริหารของ Ferrero Group เพียงลำพัง ซึ่งนอกจากเขาจะสามารถดูแลธุรกิจหมื่นล้านเหรียญอย่างดีแล้วนะครับ การเป็น ซี อี โอ ผู้บริหารและทายาทของ Ferrero ยังดันให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่ สามสิบหก ของโลก ด้วยมูลค่าทรัพย์สินมากกว่า สามจุดหกสอง หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ สี่ ปีถัดมา มิเคเล่ก็ได้เสียชีวิตลงจากโรคชราซึ่งความสูญเสียในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นเรื่องระดับชาติของอิตาลี โดยรายงานข่าวระบุว่ามีผู้เข้าร่วมงานศพของมิเคเล่มากกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจุบัน จิโอวานนี่ เฟอเรโร ได้ลงจากตำแหน่งการเป็น ซี อี โอ ของ Ferrero Group โดย ซี อี โอ ปัจจุบันของบริษัทนะครับ คือลาโป ซิเวเลติ ซึ่งถือเป็น ซี อี โอ คนแรกนะครับ ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของ เฟอเรโร ส่วน จิโอวานนี่ เฟอเรโร นะครับ ยังคงดำรงตำแหน่งประธานบริษัทอยู่และนี่ก็คือเรื่องราวของมิเคเล่ เฟอเรโร นะครับ ชายผู้เปลี่ยนขนมอบท้องถิ่นของคุณพ่อ ให้กลายเป็นอาณาจักรพันล้าน กับความลับของ Ferrero Rocher ที่ได้รับการสืบทอดมากว่า สี่ รุ่น ความสำเร็จของเขานะครับไม่เพียงแต่ทำให้แบรนด์ Ferrero เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการทั่วโลกอีกด้วย หากคุณชอบวิดีโอนี้นะครับและอยากฟังเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์วิดีโอของเรานะครับและกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาแชร์ให้กับคุณ และถ้ามีคำถามหรือความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยครับ เราชอบที่จะได้ยินความคิดเห็นจากทุกคน ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ